ลูกทุ่งสแควร์ ลูกทุ่งสแควร์
ช่วงเพลงฮิตติดชาร์ตสนับสนุนโดย เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทย ดังเพราะฮิต ร้อยเปอร์เซ็นต์
สวัสดีครับผั
สวัสดีคร บ
มยังอยู่กับพวกเรานะครับรายการลูกทุ่งสแควร์
อืม กับพวกเราสองคนครับนะชัชชชนกรครับ
แล้วก็ดีเจเจียระนะครับผมเจอพวกเราได้ที่สถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยนะครับแต่ว่าวันนี้อยากจะบอกว่าพิเศษพิเศษพิเศษมากๆแน่นอนครับยิ่งกว่าไข่ครับคุณฮะ
อืม ใส่ไข่หรือเปล่า ยังไง
อย่างที่คุณหมูหวานแล้วก็คุณบุ๊กบอกไปครับว่าวันนี้นะฮะแล้วก็เดือนนี้ด้วย
<laughs> อืม ครับ
ครบรอบสองปีแล้วนะครับสำหรับการที่เราจัดคอนเสิร์ตที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
เวทีลูกทุ่งสแควร์
ต้องบอกว่าสองปีเนี่ยโอ้โหบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นความประทับใจความสนุกสนานความซาบซึ้งมีทุกครบเออมีครบทุกรสชาติเลย
อืม ครับนะฮะ
ใครที่บอกว่าเคยไปเห็นบรรยากาศนั้นแต่ใครที่ไม่เคยไปไม่เป็นไรดูทางทีวีได้
อืม อืม นะฮะ แต่วันนี้ศิลปินของเรานะฮะ เป็นนักร้องสาวดอกหญ้า ถ้าพูดถึงนักร้องสาวดอกหญ้า ทุกคนต้องรู้จักศิลปินคนนี้แน่นอนสำหรับต่ายอรไทย
และได้ข่าวว่าคนนี้นะฮะมาเปิดเวทีให้พวกเราด้วย
อืม
ครั้งแรกคอนเสิร์ตแรกคือคนนี้เลย
อืม
ต่ายอรไทยมาแบบว่า <coughs>
เสียงไปไหนอะ
เสียงมันจะพร้อมจะร้องเพลงแล้ว
อืม
อยากบอกว่าโทรหาใครสักคน
โทรหาแน่เด้อ
ดี เอาล่ะคุณผู้ชมฮะต้องบอกว่าใครที่เคยชมไปแล้วนะครับวันนี้เราเอามาย้อนให้ดูอีกครั้งหนึ่งว่าครั้งนั้นประทับใจอย่างไรบ้างในช่วงนี้เรามีสองผลงานเพลงผลงานเพลงแรกก็คือ
ดอกหญ้าในป่าปูนรวมไปถึงกินข้าวหรือยังนะฮะ
คุณยังฮะ
ยังหิวอยู่
<laughs> ดีเลยฮะกินข้าวไปด้วยแล้วก็ดูคอนเสิร์ตไปด้วยสนุกสนานแน่นอนนะครับถ้าเกิดพร้อมแล้วติดตามรับชมพี่ต่ายอรไทยกับรายการลูกทุ่งสแควร์ไปดูกันเลยครับ
ครับ
ขอเชิญพบกับสาวดอกหญ้าต่ายอรไทย
สวัสดีค่ะ หัวใจติดดิน สวมกางเกงยีนเก่าๆ ใส่เสื้อตัวร้อยเก้าเก้ากอดกระเป๋า ไปเที่ยวติด กราบลาแม่พ่อ หลังจากเรียนจบม.ปลาย ลาทุ่งดอกคูณสวัยมาอาศัยใช้ข้าวกาปู เอาแรงเป็นทุนสู้งานเงินเดือนต่ำๆเก็บเงินเข้าเรียนภาคค่ำก่อความหวังบนทางพื้นทุน สังคมเมืองใหญ่ ขาดแคลนน้ำใจเจือจุน ใช้ความอดทนเติมทุน ให้ยืนสวย ทุกวัน อยู่เมืองสวรรค์ แต่เป็นคนชั้นติดดิน เป็นผู้รับใช้จนชินหูได้ยินแต่คำสั่งงาน แต่ยังยิ้มได้ เพราะใจเหมือนดอกหญ้าบานถึงอยู่ในที่ต่ำชั้นแต่ก็บานได้ทุกเวลา หัวใจติดดิน สวมกางเกงยีนเก่าๆใส่เสื้อตัวร้อยเก่าๆแต่ใจสาวบ่ด้อยราคา หวังไว้วันหนึ่งเรียนจบชั้นที่เฝ้ารอมา จะสวมกุฎดอกหญ้า ถ่ายรูปปริญญา หวนมาบ้านเรา ทักทายพี่น้องบ้านเรานะคะทุกๆท่านนะคะที่อยู่ที่นี่นะคะทางบ้าน ด้วยนะคะที่ชมนะคะและก็บนสะพานลอยด้วยเนอะ หัวใจติดดิน สวมกางเกงยีนเก่าๆใส่เสื้อตัวร้อยเก่าๆแต่ใจสาวบ่ด้อยราคา หวังไว้วันหนึ่งเรียนจบชั้นที่เฝ้ารอมา จะสวมมงกุฎดอกหญ้า ถ่ายรูปปริญญา หวนมาบ้าน เรา ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ <laughs> ทานข้าวมาหรือยังคะ เอาใครยังไม่ทานข้าวเดี๋ยวมาทานพร้อมต่ายด้วยบทเพลงเพลงนี้นะคะ โอ้ยอยู่ไกลกันจากหน่อยนึงเนาะ <laughs> เอาส่งหัวใจไปให้เด้อ คุณแล้ว <laughs> กินข้าวแล้วยัง กำลังเฮ็ดหยังน้อย คือทอดล้านลายหัวใจให้โทรมา ทาง นับตั้งแต่อายห่างมาไกลเพื่อเงินทำซื้อบัตรเติมเงินประจำมือถือโทรตามทามใจ งานหนักบ่อายเจ้านายใจดีอยู่บ่ ค่าจ้างเคยขอ ได้ตามที่รอบ้างไหม สู้งานนั้น เหงื่อแลกเงินฟังแล้วเห็นใจ สุขภาพพลานาไหม เป็นจังใดห่วงใยเหลือเกิน ใช้บัตรเติมเงิน ให้กลายเป็นบัตรเติมใจ โทรศัพท์มาสักหน่อย ถามไทยให้พอเพลิดเพลิน กินข้าวแซ่บบ่พักผ่อนเพียงพอ หรืองานหนักเกิน วอนอ้ายอย่าทำงานเพลินมุ่งทำเงินจนเกินกำลัง กินข้าวแล้วยัง อีกครั้งกับคำถามนี้ เป็นห่วงอีหลี คนดีที่ใจเฝ้าหวัง เหตุงานสายบัตรเติมใจน้องใกล้หมดตัง เอาไว้เมื่อใดว่างว่างคอยมานั่งกินข้าวนำกัน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
ถือว่าเป็นนักร้องที่นะฮะแฟนๆให้การต้อนรับแล้วก็ชื่นชอบกันมาอย่างยาวนานเลยทีเดียว
แล้วก็ยังคงคุณภาพด้วยนะครับ จะออกมากี่ผลงานเพลงผลงานเพลงเนี่ยก็ยังเพราะเหมือนเดิม
อืม ครับ
หลายคนถามว่าเอ๊ะทำไมบอกว่าได้ฟังแต่เพลงเก่าๆเพลงเดิมๆ
ว่า
อย่างเช่นแบบกินข้าวหรือยังอะไรอย่างนี้เนาะ
อืม
แล้วเพลงใหม่จะได้ฟังไหมจะได้ดูไหมอู้
ไม่พลาดแน่นอน
รายการเราเหมือนรู้
อืม
<laughs> บางคนนี่ตบขาหน้าทีวีเลยบอกว่าทำไมเอาเพลงเก่ามาเพลงใหม่ๆมีเป้า
อืม
สร้างได้สร้างแล้วในเมืองบอนี่บางคนถามมานะครับได้ดูแน่นอนแต่ว่าไม่ใช่ช่วงนี้นะครับต้องเป็นช่วงหน้าช่วงนี้เราพักเบรกโฆษณาแป๊บหนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าติดตามต่อกับพี่ต่ายอรไทย
อื ม ครับ
ลูกทุ่งสแควร์ ลูกทุ่งสแควร์